เอโยสวัสดีครับผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับวันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะเป็นเจ้าคันนี้เลย GPX DEMON GR สองร้อย อาร์ นะครับผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด จด ยี่สิบสอง เลยนะครับลูกค้านะคันนี้คือสภาพใหม่ๆ สวยๆเลยนะฮะชุดสีเดิมเลยนะครับผมจากโรงงานนะเป็นสีดำตัดเทานะคะเท่ๆเลยนะครับผมอ่าตัวนี้เป็นตัวสี่วาล์วนะเครื่องแดงโช้คแดงเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะเท่ๆเลยอ่าเครื่องเดิมๆนะครับจากโรงงานนะฮะท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะครับเจ้าคันนี้นะมีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะครับลูกค้าสวยๆเลยนะฮะดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานครับผมใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะฮะเจ้าคันนี้รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะครับผมแล้วอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะแต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยเครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบเลยนะโซ่สเตอร์สะอาดมากๆเลยนะครับผมอ่าร้านเราตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับผม คันนี้นะลูกค้าเลขไมล์แค่หมื่นกลางๆเท่านั้นนะเลขไมล์น้อยมากๆเลยนะครับผมเลขไมล์นะฮะอยู่ที่ หมื่นหกพัน โลเท่านั้นนะมาฟังเสียงท่อเดิมกันเลยดีกว่านะครับ อ่าสตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะครับผมรถเดิมๆเลยนะแต่งสวยมาอย่างเดียวนะเครื่องแน่นๆเลย อ่าประมาณนี้เลยนะครับผมเจ้าคันนี้นะฮะผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะครับลูกค้าขายอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะคันนี้นะฮะสามารถผ่อนจากไฟแนนซ์ได้ด้วยนะยอดดาวยอดผ่อนจะอยู่ด้านบนเลยครับคันนี้นะครับมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ